ก็สวัสดีด้วยนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็ จะเป็นคลิปสำหรับนะครับมา สรุป สอง ตัวล่างนะครับ <coughs> สองตัวล่างวันนี้นะครับก็ก่อนจะไปสรุปสองตัวล่างเนี่ย ก็ อย่างที่ได้ บอกไว้ล่วงหน้านะครับว่ามีสูตรวิ่งล่างนะครับมาคัด ตัวเลขในชุดเน้นสี่ชุดนั้นนะครับก็ <coughs> มาดูกันเลยนะครับมาเริ่มกันเลยนะ วิ่งล่างงวดนี้นะครับก็ นะครับ จะใช้แค่หนึ่งสูตรตัวเลขหนึ่ง ตำแหน่งเท่านั้นนะครับก็ มันเริ่มเดินตั้งแต่งวดหนึ่งเจ็ดนะครับ <coughs> สูตรนี้เป็นสูตรวิ่งล่างเพราะฉะนั้นไปได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับไม่มีปักหลัก หนึ่งเจ็ด ติดหน่วย ศูนย์ออกศูนย์หกติดหน่วย สองออกสี่สอง ติดหน่วย <coughs> สาม ออกสามหนึ่งติดหน่วย เก้าออกแปดเก้าติดหน่วยงวดนี้สอง ออกสองหนึ่งติด หลักสิบนะครับอ่ะงวดนี้ ก็ <coughs> ได้เลขเก้า นะครับได้เลขเก้า นะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้ หกบวกเจ็ด บวกหกตรงนี้ สามครั้งบวกหนึ่ง บวกเจ็ดคงที่นะครับ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นตรงนี้ หกบวกเจ็ดบวกหก สามครั้งบวกหนึ่งบวกเจ็ดคงที่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับสามสิบเก้า <coughs> มันก็คือเก้านะครับในวันนี้ได้เลขเก้าตัวเดียวเลขวิ่งล่างนะครับ อ่า ก็ มาดูนะครับชุดสรุปของเรานะ เลขวิ่งล่างก็คืออันนี้ใช่ไหมเก้า ได้เก้านะครับ สายวิ่ง ล่างฟันไปที่เลขเก้างวดนี้นะครับ อ่ะ หน้านี้คือหน้า สองตัวล่างนะครับ ก็สรุปไปเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยว ขอรอก่อนนะครับ วิ่งล่างก็คือ เก้า นะครับงวดนี้ สายวิ่งให้ ฟันไปที่เลขเก้าเลขล่างนะครับ ก็มาดูนะครับว่าในสี่ชุดนี้นะครับ ชุดไหนที่ติดเก้า ก็จะมีแค่สองชุดนี้ใช่ไหม ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าเลขวิ่งเราเนี่ยคือ เลขเก้านะ <coughs> ก็แปลว่า ศูนย์หก กับ หนึ่งหก มันก็จะ เด่นน้อยกว่า ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเก้า ใช่ไหมครับ <coughs> อ่า ก็ เด่นน้อยกว่าก็ให้เป็นหนังสือ อืม <coughs> อืม เอาเป็น อ่ะ เลือกกัน <coughs> ก็ ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ชุดเน้นสองตัวล่างนะครับ ผมยังให้เป็นสี่ชุดนี้เหมือนเดิมนะ แต่ว่า เน้นขึ้นมาหน่อยก็ ก็คือที่ติดเก้าใช่ไหม ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเก้า นะครับ ในงวดนี้นะ เพราะว่า ศูนย์หก กับ หนึ่งหก นะครับ ผมจะ ไม่ ไม่ ไม่ให้มันเป็นชุดรองนะ เพราะว่า มันมี มันมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งนะครับ ที่เอะใจว่า หก เนี่ย ระแวงนะครับ งวดนี้บอกเลยว่าหกระแวงนะ ทีแรกผมว่าจะเอา ศูนย์หก กับ หนึ่งหก เนี่ย มัน มัน มันมาเป็นตัวรองใช่ไหม แต่ว่า ดูจากสูตรแล้วมัน มันระแวงนะ ก็เลย ก็เลยไม่ให้มันเป็นตัวรองนะ ก็เลยให้มันเป็นชุดเน้นเหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่า มันเน้น มันเน้น มันเน้นน้อยกว่า สองชุดนี้นะ แค่นั้นเองนะครับ ก็ให้เข้าใจได้ตามนี้นะครับนะ อ่า เน้นมากหน่อยก็ ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า นะครับ เน้น drop ลงหน่อยก็ ศูนย์หกหนึ่งหก นะครับ ก็ ถ้าจะเอาตัวเลขมาเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เออ <coughs> เอาหน้านี้ก็ได้ เดี๋ยวเราบอกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ผมจะไปเอา <coughs> หลักสิบล่างมานะครับ อ่ะ หลักสิบล่างเหมือนเดิมนะ เราจะเอาเฉพาะที่มันชนเด่นใช่ไหม คำนวณได้สองสูตรใช่ไหม ชนเด่น ตรงนี้ ผมจะเอาแค่ตรงนี้มา ที่มันชนเด่นนะครับ อ่ะ ก็ แคปหน้าจอไปเลยครับ อันนี้ศูนย์หนึ่งสามห้าเป็นหลักสิบโอเค ต่อมาหลักหน่วยล่างเหมือนเดิมนะ สองสูตรนี้ชนเด่นนะฮะใช่ไหมครับผมจะเอาแค่ กรอบนี้กรอบสีแดงที่มันชนเด่นไปนะครับ ชนเด่น มา นี่หน่วยล่าง ทีนี้วิ่งล่างโอเคแล้วก็ต้องเอาเลขวิ่งล่างด้วยนะครับ มันจะได้เห็นชัด อันนี้คือเลขวิ่งล่างเอาแค่นี้พอ อ่ะ ได้แล้ว ก็ แคปหน้าจอเสร็จแล้วก็เอามาวางนะ อันนี้คือหลักสิบ อันนี้คือ ไหนล่ะอันนี้ใช่ไหมอันนี้หลักหน่วย อันนี้หลักหน่วยอันนี้เลขวิ่งล่าง ครับ อ่ะก็ <coughs> จัด ผมจัดให้มันดูง่ายๆนะ อ่ะ อืมน่าจะ พอหรือเปล่าพออยู่ นิดนึง ขยับมานิดนึง <coughs> ขยับมานิดนึง โอเคนะครับก็ อันนี้ สิบ หลักสิบนะครับ อันนี้หลักสิบ อันนี้หลักหน่วย อันนี้คือผลที่ออก นะครับแล้วก็ ที่สามนี่คือ วิ่ง ล่างนะครับนะเข้าใจตามนี้นะ <coughs> ก็เดี๋ยวตีกรอบไว้ให้แล้วกันนะครับ นี้ <coughs> อันนี้นะครับสิบหน่วยผลที่ออกวิ่งล่างนะครับ ก็ <coughs> อืม ได้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ผมว่าน่าจะงงเอาใหม่ เดี๋ยวผมขอเรียงใหม่นะครับ อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวแคปไปใหม่นะครับ อันนี้ไม่เอาต้องเอาผล โอเคชุดเด่น หน่วยล่าง แล้วก็เอา อืม อ่ะ แล้วก็ผล ต่างหาก เดี๋ยวแยกกันไปเลย อันนี้คือผลที่ออก โอเค ก็เอามาวางใหม่นะครับ อันนี้ อันนี้คือผลที่ออกเอาไว้ฝั่งนี้ แล้วก็อันนี้คือหลักหน่วยใช่ไหม หน่วยล่าง โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสูตรวิ่ง เจ็ดหกสองหนึ่งโอเค อันนี้ก็คือผลที่ออก อ่ะนะครับ ก็ อ่ะเขียนใหม่ อันนี้คือหลักสิบ สิบล่าง หน่วย หน่วยล่าง อันนี้คือ วิ่ง ล่าง อันนี้คือ ผลที่ออกนะครับ เข้าใจตามนี้นะ ก็อันดับแรก เดี๋ยวผมตีเส้นให้ก่อน จะได้ไม่งง มันเริ่มเดินตั้งแต่งวดเจ็ดเก้า โอเค อ่ะ <coughs> นะครับ แล้วก็งวดนี้ใช่ไหม ปั๊บ อ่ะ ก็มาดูนะครับ งวดต่องวดนะ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้ มันเริ่มเดินพร้อมกันตั้งแต่งวดเจ็ดเก้า ใช่ไหม เจ็ดเก้า เดี๋ยวผมเจ็ดเก้าไม่เอานะ เอาตั้งแต่งวด เจ็ดหนึ่งเป็นต้นไปนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเจ็ดเก้าเนี่ย สูตร สูตรเลขวิ่งมันยังไม่เดินนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ข้ามไป เจ็ดเก้า ข้ามไปนะครับ ตรงนี้ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ตรงนี้นะครับ <coughs> อ่า ทีนี้มาดูงวด หนึ่งเจ็ด ดีกว่านะครับ หลักสิบ หลักสิบ ชนเด่นออกมาได้ หนึ่ง สอง แปด เออ หนึ่ง สาม แปด เก้า หลักหน่วยล่างชนเด่นได้เจ็ดตัวเดียวใช่ไหมครับ ก็เอามันมาจับคู่ใช่ไหม นี่ เอามาจับคู่นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง พอหรือเปล่า เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด อ่ะ นะครับ จับคู่มาได้สี่ชุดนี้นะครับ นะ อันนี้ จับคู่ได้มา หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ใช่ไหมครับ <coughs> ได้มาสี่ชุดนี้ ทีนี้เอามาดู เรามาดูเลขวิ่ง วิ่งล่างใช่ไหมครับ มันคำนวณได้เลขเจ็ด เลขเจ็ด แล้วก็เอามาดูใน สี่ชุดนี้ ก็ปรากฏว่า ติดเจ็ดหมดเลยใช่ไหมครับ ก็แปลว่ามันเด่นทั้งเจ็ด หมดเลย ก็แปลว่ามันเด่นเจ็ด มันเด่นสี่ชุดนั่นเองนะครับ เด่นสี่ชุดตัดไม่ออกก็มาที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด อ่ะงวดนี้ งวดต่อมาอ่ะงวดนี้ดีหน่อยนะครับชนได้เลขหกตัวเดียวสิบ เลข หลักหน่วยชนได้ศูนย์ตัวเดียว หลักสิบชนได้หกเอามาจับคู่ก็จะเป็น หกศูนย์ตัวเดียวเลยใช่ไหมครับ หกศูนย์ วิ่งล่างของเราก็คือเลขศูนย์นะครับ อ่ะงวดนี้เห็นชัด หกศูนย์นะครับ งวดนี้ก็เหมือนเดิมนะ สี่สอง จับคู่กับห้าสองก็จะเป็น สี่ ห้า สี่ห้าสี่สอง สองห้าสองสอง สองห้าสองสอง ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็ เลขวิ่งของเราเนี่ยก็คือเลข สองใช่ไหม คือเลขสอง ในสี่ชุดนี้ชุดไหนที่ติดสองก็จะมี ชุดนี้สองห้า สี่สอง สองสองใช่ไหมครับ ชุดที่สี่ห้า ชุดชุดนี้สี่ห้าใช่ไหมมันไม่มันมันไม่ติดสองมันก็จะเป็นตัวรองลงไปทันทีก็จะมีแค่สามชุดนี้ที่เด่น มันออกอะไร ออกตรงนี้สี่สอง นะครับ สี่สองนะโอเค วันนี้ หลักสิบได้สามตัวเดียวหลักหน่วยได้หนึ่งตัวเดียวจับคู่ก็จะเป็น สามหนึ่งชุดเดียวเลขวิ่งคือเลขหนึ่ง นะครับ วันนี้ได้ชุดเดียวสามหนึ่ง ต่อมาหลักสิบได้แปดตัวเดียวหลักหน่วยได้เก้าตัวเดียวจับคู่แปดเก้าเลขวิ่ง ได้เลขเก้า ออกแปดเก้า นะครับ หลักสิบได้สองหลักหน่วยได้ <coughs> อ่ะ หลักหน่วยงวดนี้นะครับที่ชนเด่นมันคือชนที่เก้าใช่ไหม ชนที่เก้า ไม่รู้ว่าใครได้ดูหรือเปล่านะตรงเนี้ย งวดเนี้ย <coughs> ถ้าจับคู่อ่ะมันมันผิดนะครับเพราะว่ามันผิดมาตั้งแต่ตรงนี้ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยวจะงงนะอันนี้ตรงนี้ ก้อนนี้ใช่ไหม นี่ที่มันชนเด่นออกมาได้เก้ามันคือตรงนี้ นะครับคือตรงนี้ ชนเด่นก็คือตรงนี้ ใช่ไหมครับชนเด่นออกมาเก้ามันก็เลย <coughs> มันก็เลย ผิดนะครับแต่ว่าที่จริงเนี่ยไอ้ชนเด่นเนี่ยผิดก็จริงครับแต่ว่า ไม่อยากให้มองอย่างนั้นนะครับอยากให้มองเป็นว่า <coughs> อืม อยากให้มองเป็นว่าตรงนี้นะครับเป็น เอ่อ นี่นะ สูตรหลักหน่วยใช่ไหม <coughs> ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สูตรที่หนึ่งเนี่ยมาถูกนะครับ คือติดหนึ่ง ติดหนึ่งหลักหน่วยนะ สูตรที่สอง คำนวณได้สองกับเก้าใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมาที่สอง สูตรมันเดิน แต่ว่ามันเดินที่หลักสิบ นะ มันเพี้ยนมาที่หลักสิบ <coughs> ในงวดนี้นะครับ งวดต่อมาเนี่ย งวดนี้ใช่ไหม มันได้เก้ากับหก ซึ่ง เก้ากับหกเนี่ย หลักสิบมันไม่มีนะครับ หลักสิบมันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ใช่ไหม หลักสิบไม่มีเก้า แปลว่า งวดนี้ ก็มั่นใจว่ามันจะกลับมาที่เดิน เดินมาที่หลัก หลักหน่วยนะครับ โอเค <coughs> ก็เข้าใจตามนี้นะ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะ คลิปหลัก หลักหน่วยล่างนะครับ ที่บอกไปแล้วนะ <coughs> โอเคนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงชนเด่นเนี่ย มันชนได้เก้านะครับ ก็จับคู่ได้ ได้สองเก้าใช่ไหมครับ นะถ้าพูดถึงก็ผิดนะครับวันนี้นะ แต่ว่า เลขวิ่ง <coughs> สอง ก็ยัง เดินต่อนะครับ เลขวิ่งสองนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้เราจะเอาเฉพาะแค่ชนเด่นใช่ไหม ก็คือตัวที่หนังสือใหญ่ๆนี่แหละ ศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมครับ เราจะสนใจแค่ศูนย์กับหนึ่ง เพราะว่ามันชนเด่น สามารถไม่สนใจเอาทิ้งไป ศูนย์ หนึ่ง จับคู่กับ เก้า หก ใช่ไหมครับ ห้า สี่ เนี่ยมันเป็นมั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 นไม่ใช่ชนเด่นก็ตัดทิ้งไปนะครับ <coughs> แล้วก็ เลขวิ่งงวดนี้คือเลขเก้าใช่ไหมครับ ก็อันดับแรก <coughs> จับคู่ก่อนเลย สิบหน่วยตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก อ่ะ จับคู่มาแล้วได้สี่ชุดนี้เป็นชุดเน้นใช่ไหมครับงวดนี้ทีนี้ เลขวิ่งล่างของเรางวดนี้ก็คือเลขเก้าใช่ไหมครับ เลขเก้า ชุดที่ติดเก้าก็จะมีแค่สองชุดก็คือชุดนี้ ใช่ไหม ศูนย์ เก้า กับหนึ่ง เก้านะครับ จะมีแค่สองชุดนี้ชุดก็แปลว่า ในสี่ชุดนี้เนี่ยพอเอาเลขวิ่งเลขเก้ามาตัดปุ๊บก็แปลว่ามันเด่นแค่สองชุด ศูนย์ เก้า กับหนึ่ง เก้านะครับ ส่วน ศูนย์ หก กับหนึ่ง หก มันก็จะเป็นมันก็จะเน้นมันก็จะเน้นน้อยกว่า ศูนย์ เก้า กับหนึ่ง เก้า นะครับ แต่ว่า ผมจะไม่ตัดออกจากชุดเน้นนะครับ ก็เข้าใจได้ตามนี้นะ อ่า มันก็จะเป็นตรงนี้ เป็นที่มาของตรงนี้นะ เน้นสุดก็คือ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า นะครับ เน้นรองมาหน่อยก็ ศูนย์หก หนึ่งหก นะครับ โอเค <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> สำหรับรัฐบาลไทย สองตัวล่างนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็สรุปเลยนะครับ งวดนี้เอาตามนี้เลยนะครับ สรุปชุดเน้นนะครับ ถ้าชอบก็จัดเลยนะครับ สี่ชุดนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยก็จะมีประมาณนี้นะครับ สรุปหมดแล้ว สองตัวล่าง สองตัวบน และก็สามตัวบนสรุปไปหมดแล้วนะครับ ก็ไปดูได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้เวลาแคปหน้าจอไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ สำหรับคนที่ชอบนะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก ก็แคปไว้แล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเลยนะครับ ชอบนะ ส่วนตัวนะครับก็จากการคำนวณมาเนี่ย สี่ชุดนี้ผมชอบมากวันนี้นะครับ ชอบมากสี่ชุดนี้ โดยเฉพาะชุดนี้ ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเก้า นะครับ ชอบนะ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า นะครับ วันนี้ผมชอบก็โอเคนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย สองตัวล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เผื่อว่าใครยังไม่ได้ดู เอ่อ ชุดสรุป <coughs> ชุดสรุป สองตัวบน แล้วก็ สามตัวบนนะ เอา สองตัวบนก่อนนะ อันนี้คือชุดสรุป สองตัวบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมให้เวลาแคปหน้าจอนะครับ แป๊บหนึ่ง เผื่อว่ามีคนอื่นที่ยังไม่เห็นนะ สองตัวบน เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ก็โอเคนะครับ สายวิ่งรูดวันนี้ให้เป็น หก กับ เก้า นะครับ หก กับ เก้า โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ชุดสรุป ปิดท้ายก็คือ <coughs> สาม ตัวบนนะครับ ก็คือตรงนี้ ชุดสรุป สาม ตัวบนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น ชุดเน้นเนี่ยมี หก ชุด <coughs> ชุดนี้นะครับ แล้วก็ชุดรอง ตามลำดับนะครับ ไอ้ที่ ไอ้ที่เป็นผมมาร์กไว้ให้ตรงนี้นะ สามเก้าศูนย์ สามเก้าหนึ่ง ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ครับ เป็นตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัวโดยเฉพาะ นะครับนะ <coughs> โดยเฉพาะชุดเน้นชุดเนี้ยผมชอบมากว่าเนี่ย สามเก้าศูนย์ สามเก้าหนึ่ง วันนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะ ถ้าชอบชุดไหนก็ นำไว้ไปเป็นแนวทางได้ในงวดนี้นะครับ ชอบตัวเลขตัวไหนนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่เอ่อส่วนตัวนะครับ โอเค คลิปนี้ ผมก็ขอจบไว้เพียงประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ก็ค่อยมาเจอ กันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ